ในคลิปนี้ผมจะมาทำการจัดอุปกรณ์ตกปลาในงบ 1,000 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าในงบนี้เราจะได้ของดีหรือเปล่า และผมจะเลือกใช้ในอุปกรณ์ตัวไหนจัดแบบไหน สามารถรับชมได้เลยครับในคลิปนี้
กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกๆท่านกันด้วยนะครับและตอนนี้คุณอยู่กับรายการจัดหน่อยครับน้า เดินทางกันมาตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะตั้งแต่ยุคของรอกเบสเลยนะครับซึ่งก็มีนานาหลายท่านนะครับถามว่าไม่ทำรอกเบสต่อแล้วหรอครับในรายการจัดหน่อยครับนะสำหรับหมวดหมู่รอกเบสเนี่ยที่ผมไม่ได้จัดต่อไม่ใช่อะไรครับเงินกูไม่พอ
Spend some time alone. Understand.
อันฮัลโหลสวัสดีครับนี่คือกบยางพาเจ๊ง GEN 4สามารถมาจัดได้เลยนะครับไออารมานทั้งหลายบักตัด
คือจัดหน่อยครับน้าเนี่ยค่อนข้างใช้งบประมาณค่อนข้างสูงครับโดยเฉพาะยิ่ง tier เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพวกอุปกรณ์ตกปลาเนี่ยผมก็ต้องไปหาความรู้แล้วก็ต้องใช้เงินในการลงทุนซื้อมาแล้วเอามารีวิวให้กับทุกท่านดูนะครับคือต้องบอกว่าช่อง Jackkiy เนี่ยสปอนเซอร์น้อยมากนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับในหมวด fishing อะนะทุกคนก็รู้ดีว่าคือใครในวันนี้ครับผมจะมาทำการจัดชุดอุปกรณ์ตกปลาสำหรับชุดรอก spinning ในงบประมาณที่เราจะมาจัดในวันนี้ก็คือในงบ 1,000 บาท มาแล้วนะครับทุกท่านสำหรับในงบ 1,000 บาทนะครับว่าในการจัดของเราจะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับในวันนี้ผมจะมาทำให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับในงบ 1,000 บาทนะครับผมต้องบอกเลยว่าเราได้เล่นของดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์รอก spinning นะบางคนอาจจะได้ดีกว่านี้บางคนอาจจะได้ไม่ดีเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่นักตกปลาแต่ละท่านนะครับว่ามีความรู้มากมายแค่ไหนแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับรอกตัวนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปทุกคลิปครับสำหรับรายการจัดหน่อยครับนะความคิดเห็นทั้งหมดนะครับเป็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับหากนามีข้อโต้แย้งนะครับหรือไม่โอเคกับผมนะครับ เรื่องของมึงนักเลงไงมึงนักเลงก็นะครับสำหรับรายการนี้เราก็จะมาชี้ช่องทางและชี้แนะเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลานะครับแล้วก็พานานาทุกท่านนะครับไปจัดอุปกรณ์ตกปลาในงบที่จำกัดหรืองบที่ตั้งเอาไว้นะครับว่าจะต้องประมาณนี้เท่านั้นนะครับในสไตล์ของผมเองนะครับว่าถ้าผมมีงบประมาณนี้ผมจะซื้ออะไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำการไปดูกันดีกว่านะครับว่าของที่ผมจัดมาในงบ 1,000 บาทเนี่ยเกี่ยวกับรอก spinning พร้อมตกเลยเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างไปเริ่มกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือรอก spin ที่ผมจัดมานะครับในงบประมาณ 1,000 บาทนะครับสำหรับค่ายที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าซีเซียนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าซีเซอร์ก็แล้วแต่นะครับรอก spin ที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่าซีเซีย ORE นะครับเบอร์ 1,500 นะครับไป unbox กันครับ ครับผมสำหรับเจ้ารอกซีเซีย ORE เนี่ยก็เป็นรอก spin อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเคยซื้อมาใช้งานแล้วนะครับและก็หลังจากที่ผมได้ใช้งานมานะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผมประทับใจมากในตัวเขานะครับเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็คุณภาพดีนะครับใช้งานได้ดีจริงๆนานๆตกปลาหลายท่านก็เอาไปใช้เช่นเดียวกันนะครับภายในตัวกล่องนะครับก็จะมีใบ manual นะครับใบเกี่ยวกับเอกสารของทางตัวรอกของเรานะครับข้างในก็จะมีถุงนะครับที่ใส่รอกมานะครับ1ตัวนะมีแขนรอกนะครับแล้วก็ตัวอันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ผมลืมแล้วนะครับก็จะมาประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะสำหรับ CC ORE เนี่ยในตัวที่ผมเลือกมาวันนี้นะครับจะเป็นเบอร์ 1,500 นะครับสเปคของเขาก็บอกไว้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับเท่าที่ผมลองอ่านข้อมูลหรือลองดูใบเอกสารอะไรของเขาแล้วมันก็ไม่ได้บอกแบบชัดเจนนะครับว่ารอบของรอกเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่แต่รอบ spin เนี่ยผมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ5นะครับ5ถึง6นะอันแบบบ้านๆนะพื้นๆนะ base พื้นฐานของเขาเลยก็จะอยู่ประมาณนี้นะสำหรับ CC ORE เนี่ยเป็นรอกงานทั่วไปนะครับตัวนี้เล่นได้ทั้งงานช่อนงานกระพงแต่ตัวรอกเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับเป็นรอกที่เหมาะกับงานข้างทางสุดๆนะครับเล่นงานทั่วไปจะ work ที่สุดนะวัสดุของเขานะครับก็ spool จะเป็นโลหะนะครับส่วนทางด้าน body นะครับ ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ ในทางด้านดีไซน์การออกแบบและความสวยงามนะครับผมคิดว่าไม่เป็นรองใครแน่นอนสำหรับรุ่นนี้มี FC ของผมนะครับหลายคนนะถามว่าถ้าจะเล่นรอก spin เนี่ยในงบประมาณ500 บาทเนี่ยควรเอาตัวไหนดีผมคิดว่าซีเซียตัวเนี้ยคุ้มนะครับที่ซื้อไปใช้นะวิธีการใช้งานนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เลือกฝั่งที่จะใช้หมุนนะครับรอก spin เขาจะใส่อยู่ประมาณนี้เนาะใส่สำหรับคันเนาะเราก็แค่ใส่แขนเข้าไปครับปึ๊บแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอีกทีนึงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจผมลืมแล้วเรียกว่าอะไรนะผมไม่ใช่สาย spin สักเท่าไหร่นะบอกไว้ก่อนนะผมสาย bait มากกว่าขันเข้าไปครับทางด้านคลิกเสียงนะครับที่ให้มาถือว่าไม่แย่นะครับ เป็นรอกราคาที่ไม่เกิน 1,000 บาทที่ผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ทีนี้ทางด้านตัวรอกเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรละมันก็เป็นแค่รอก spin ทั่วไปต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านคันเบ็ดกันบ้างดีกว่านะครับว่าผมเลือกใช้เป็นคันเบ็ดตัวไหนนะครับ นี่นะครับก็คือคันเบ็ดที่อยู่ในงบ 1,000 บาทรวมรอกของเราด้วยนะครับมาลองแกะกันเลยครับ Made in Shopee ซองมาประมาณนี้เลยนะผมเชื่อว่านะตกปลาหลายท่านเจอตัวนี้บ่อยผมเชื่อว่าเจอในโลกออนไลน์บ่อยตัวเนี้ย ของใหม่ครับ ของใหม่นี่กลิ่นมันหอมจริง เวลาซื้อคันเบ็ดมานะครับแกะช้าๆนะครับใจเย็นๆเพราะว่าบางทีเดี๋ยวปลายหักได้นะครับค่อยๆค่อยๆปานีตกับมันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพงหรือถูกเนี่ยยังไงก็หักได้หมดอยู่ดีนะครับแพ็กเกจที่ผมได้มาก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวคันเบ็ดของเรานะครับเป็นภาษา มึงก็รู้ภาษาอะไรนี่ประมาณนี้เลยนะครับเอาออกมาครับสำหรับทางด้านคันเบ็ดนะครับ มาแล้ว ฮะ 3 ท่อน คลิปนี้โคตรโคตรเลียวเลย เปิดมาคันเบ็ด3ท่อนกูรู้ว่าคันเบ็ด3ท่อนที่ไหนได้คันเบ็ดหักดูหักมาเลยอะไอสัตว์เปิดมาคันเบ็ดหักอะเซ็งอะแล้วสั่งสปินมาแต่ได้ bait กูสั่งสปินมาแต่กูได้ bait อะหงุดหงิดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแจ็ค มึงต้องใจเย็นมึงกำลังพยายามเป็นคนใจเย็นอยู่อย่าใจร้อนยุงกัด ตายเลยยุงกัดเลือดแตกพักคลิปนี้เราไปสั่งของกันก่อน
ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่ อาจารย์ครับผมอยากจูใหญ่
หวัดดีในวันที่ 2 ของคลิปนี้ หลังจากที่ผมได้ทำการเอาคันนะครับที่มันหักเนี่ยคืนกลับไปนะครับก็เลย report ร้านไปนะครับว่าไอ้ควายส้นตีนใครเขาสอนมึงแพ็คคันเบ็ดโดยการใส่ถุงวะมันต้องแพ็คแบบนี้ไอ้อาราบานโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการ unbox เจ้าคันเบ็ดของเรากันนะครับที่ผมได้สั่งมารอบนี้ราคาถูกกว่าไอ้ของที่ผมสั่งมาอีกนะมึงว่ามันจะหักอีกวะถ้ามันหักอีกนี่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับชุบออกมานี่ก็จะเป็นคันเบ็ดที่ไม่มียี่ห้อนะครับไม่มีแบรนด์ที่สูงๆโอเค นะครับก็เป็นคันของประเทศจีนอีกแล้วนะครับจีนเป็นคนทำอีกแล้วตัวนี้นะครับ สวมเข้าไป action คันนี้บอกเลยว่าย้วย <laughs> ตามราคาครับงบ 1,000 นี่ประมาณนี้เลยนะครับด้ามเขาจะเป็นด้ามไม้ก๊อกนะครับเดี๋ยวลองเอารอกประกบเข้ากับคันนะครับ ป้าบเขาให้ แบบนี้เลยนะครับสวยงามนี่นะครับสำหรับชุดสปินของเรานะครับในงบ 1,000 บาทนะครับทั้งรอกทั้งคันนะครับหล่อเหลาหมาเห่าเลยทีเดียว ทีนี้มันก็จะอยู่ใน accessory ของเราแล้วนะครับที่เราจะต้องทำการซื้อนะครับนั่นก็คือสายเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเลือกใช้นะครับมันจะเป็นอะไรนะครับสำหรับพวกสายไม่ว่าจะเป็นสาย PE หรือว่าสาย shock lead นะครับรวมถึง grip ด้วยนะครับในส่วนของด้านสายนะครับผมก็คงจะเลือกใช้ Deep Line อีกเช่นเคยนะครับซึ่งในงบ 1,000 บาทของเรานะครับทีนี้เราก็จะได้เล่นของดีๆกันแล้วนะผมจะเลือกเป็น Deep Line นะครับเป็นเบอร์ในขนาดเท่าไหร่นะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับส่วนสาย shock lead ที่ผมจะเลือกใช้นะครับก็ยังคงเป็น V-Bass นะครับอยู่ใน weight ประมาณ 40 ปอนด์นะครับ 30-40 ปอนด์นะสำหรับงานปลาช่อนนะครับข้างทางอะไรประมาณนี้มีน้าๆหลายท่านนะครับแล้วก็ FC ของผมเนี่ยเคยถามว่าทำไมผมใช้ shock lead สูงจังเลยตั้งเบอร์ 40 ปอนด์นะครับโดยส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่วัดปลาแรงมากนะครับถ้าใครที่ดู Jackkiy Fishing บ่อยๆนะครับผมจะเป็นคนวัดปลาแรงมากนะการที่ผมใช้ shock lead ใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรเลยเหมือนมันเอามาไว้รองรับอารมณ์ของผมอะการวัดปลาของผมอะประมาณนั้นอะแต่ในทางด้านของตัว shock lead เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับเราจะไปเน้นที่สาย PE กันมากกว่าส่วน grip ที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้เป็นของ BPO Lock Snap นะครับในเบอร์1นะครับบางคนใช้เบอร์0เบอร์ใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่ครับแต่ผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ยเบอร์1เนี่ยกำลังดีนะครับใส่เหยื่อกบยางใส่เหยื่อพวกใส่ตัวเบ็ดพวกเท็กซัสเบอร์1เบอร์2อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้นะครับก็สำหรับชุดนี้นะครับผมมองว่าเป็นชุดที่ตกปลาข้างทางถือว่ามันแน่นอนครับสำหรับงานปลาช่อนนะครับงานกระพงก็พอได้นะครับ weight ของคันนี้นะที่ผมเอามานะครับผมลืมบอกเลยนะครับมันคือ weight 8-15 นะครับปลายก็ค่อนข้างจะสั่นหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะความยาวตัวนี้ก็อยู่ที่ 1.8 นะครับสำหรับชุดนี้นะครับราคาผมจะขึ้นให้ทีละชิ้นนะครับว่ามันมีราคาประมาณเท่าไหร่อาจจะเกินงบมานิดหน่อย ส่วนทางด้านตัวเหยื่อนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนาๆทุกท่านเลยครับว่าจะเล่นเหยื่อประมาณไหนนะครับยี่ห้อมันก็มีหลายแบรนด์กันเหลือเกินนะครับราคาก็ต่างกันออกไปเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าอยากหล่อเท่นะครับ มันต้องกบยางพาเจ๊ง Gen 4 ดิครับ
อันฮัลโหลสวัสดีครับนี่คือกบยางพาเจ๊ง Gen 4สามารถมาจัดได้เลยนะครับไออารมานทั้งหลายบักตัด
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่ทำการมาโหลดสายอะไรให้ทุกท่านดูนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการใส่เหยื่ออะไรทั้งนั้นวันนี้ผมมาแค่ชี้แนะแนวทางนะครับแล้วก็ในความคิดของผมนะครับว่าผมโอเคกับการจัดอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับในงบ 1,000 บาทบางคนอาจจะได้ดีกว่านี้นะครับของแบบนี้ก็ต้องลองหาดูกันก่อนครับค่อยๆทยอยหากันไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันก็เกินงบแหละครับแต่ของผมเนี่ยมันต้องพยายามฟิกอยู่ในงบให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ให้เกินก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากและขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามมาโดยตลอดและก็สนใจตัวคอนเทนต์นี้มาโดยตลอดนะครับกดไลค์และกด Subscribe กับผมด้วยเพื่อเดินทางไปสู่ 800,000 ซับครับ ไป